ยกมัดอะไรครับไปถึงท้ายเมืองนู่นไปถึงนู่นนู่น
เดี๋ยวซื้อให้ เดี๋ยวเอาตังค์ให้
นี่ใช่ไหมล่ะครับนี่กระดูกปลาหมึก อันนี้แบบกระดูกปลาหมึกครับ มีหลายสีหลายแบบคละกัน
ดังแล้วอย่าลืมหนู เขาบอกว่าให้เผาจนเข็มมันร้อน
แดงครับ
แดง
ผมเข็มแดงแล้วก็ทิ่มลงไปมันก็เข้าหมด
ลมไม่มีบรรยากาศเป็นใจด้วย
ปักลงไปยังเข้าเลยก็
ปักเนื้อคนหรือว่าก้อนน้ำพัน
ปักก้อนกำพันแล้วปักเนื้อคนก็
จะให้เห็นเลยว่าเดี๋ยวมันจะละลาย
ครับได้แล้วมั้งร้อนแล้ว
นั่นนะคะเห็นไหมละลายเป็นน้ำเลย แล้วตอนนี้จะมีกลิ่นหอมหอมมาก
หอม ตัว
มันเบลออยู่มันเบลออยู่โอเค
นั่นออกไฟดำๆเนี่ยพอแล้วไม่ต้องจุด
อ่า
มันติดเองครับทีนี้
อ่า
หอมไหม
หอมดีเพราะไฟดำเพราะมันนะครับ
นั่นน่ะละลายเลย เอาลุงดึงเลย
ค่อยไปรักษาทีหลัง
เอาดับ
เป่าก่อนเลย
ดึงดูดึงดู
ต้องดึง
ดึงดูดึงดู
ยืดเลย
ยืดได้ครับ อันนี้ไม่ได้นะพร้อมนะ
อ๋อ อ๋อมันละลายเลยนะ
พร้อมนะ
หันมานั่ง
ละลาย
เดี๋ยว
อันนี้9 กิโลครับ ไปชั่งแล้วเพื่อนชั่งให้3-4วันก่อน
ละลายนะคะละลายออกมาเป็นน้ำเลย
เอาไหมเอา
อันนี้กินยังไงอ่ะกินยังไงดู
กินไม่เท่าไหร่หรอกอันนี้หอมกว่า
อันนี้กลิ่นอันนี้หอมกว่าแต่อันนี้ก็หอม
เลย ประมาณ 5-6 ปีแล้วก็เก็บมาเรื่อยๆเก็บสะสมมาก็ แรกๆก็ไปจับ ก็มันก้องอยู่ในใจก็ว่าอันนี้ทำให้ผมรวย
อ๋อครับ
<laughs> เสียงดังในหัวใจครับผมก็เลยเก็บมาทุกปี
ครับ
ครับก็
อาศัยช่วงไหนไปเก็บครับ
ช่วงจังหวะหน้าพายุลมแรงๆครับก็ไปเดินหาทุกปีครับ
ครับ แล้วเราศึกษาความรู้เรื่องอ้วกวาฬยัง
ก็ Google มั่งโทรศัพท์ ก็คนมั่งครับ
ครับแล้วมั่นใจยังไงว่าของที่พบนี่เป็นอ้วกวาฬจริง
คนข้างเล ใช่ครับผมก็ไปหาจากทะเลครับผมจะขายใครสนใจก็ซื้อได้ครับ
ๆยังไงครับ ครับให้ติดต่อยังไงครับ
ก็ผ่านในหน้าผมเลยก็ได้ครับ
ครับ